จะเถียงกันทำไมว่า ชื่อของพระเจ้า หรือพระเจ้าของใครคือของจริง อัลเลาะห์เจ้า เยซูเจ้า พระศิวะเจ้า พระยาเวห์ หรือคามิ เนื่องจากพระเจ้าอยู่บนพื้นฐานอันสมบูรณ์แบบ จึงไม่มีความแตกต่างระหว่างพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เอง พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่มีพระนามที่แตกต่างกัน และพระนามเหล่านี้มีจุดประสงค์และความหมายที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักในพระนามปรมาตมัน ผู้ทรงเป็นวิญญาณเหนือโลก พระพรหมมันอันเป็นพระผู้ทรงสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นศิวะเจ้า กฤษณะเจ้า คเนศเจ้า และอีกหลายพระนามของพระเจ้า เราไม่สามารถเข้าใจแก่นแท้ของความเป็นพระเจ้าสูงสุดได้อย่างสมบูรณ์ โดยการเข้าใจพระนามของพระผู้สร้าง เพราะการสร้างสรรค์ทางวัตถุนี้เป็นหน้าที่ของพลังงานภายนอกของพระเจ้าสูงสุด ดังนั้นการรับรู้พระเจ้าในฐานะผู้สร้างจึงรวมถึงลักษณะภายนอกเท่านั้น ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราเรียกพระเจ้าสูงสุดว่าพรหมัน เราไม่สามารถเข้าใจความมั่งคั่งทั้งหกของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดได้ ในการรู้แจ้งความมั่งคั่งทั้งหกไม่ได้ถูกรู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นการรู้แจ้งพรหมันจึงไม่ใช่การเข้าใจพระเจ้าสูงสุดอย่างสมบูรณ์ การรู้แจ้งปรมาตมัน การรู้แจ้งวิญญาณเหนือธรรมชาติ การรู้แจ้งบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าสูงสุดอย่างสมบูรณ์ก็ไม่ใช่เช่นกัน เพราะธรรมชาติที่แผ่ซ่านไปทั่วของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดเป็นเพียงการแสดงความมั่งคั่งของพระองค์บางส่วนเท่านั้น ในอัตลักษณ์หรือความสามารถของท่าน พระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าคือจุติที่สมบูรณ์ของพระเจ้า และเนื่องจากพระเจ้าเป็นองค์สมบูรณ์โดยสมบูรณ์ จึงไม่มีความแตกต่างระหว่างพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์กับรูปกายเหนือโลกของพระองค์ พระเจ้าคือสิ่งสมบูรณ์โดยแท้จริง จึงไม่มีความแตกต่างระหว่างพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์และรูปกายอันเหนือโลกของพระองค์ ดังนั้นการสวดพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าจะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้โดยผ่านการสั่นสะเทือนของเสียง การสวดมนต์เสียงภายในแรงสั่นสะเทือน นั้นจะสามารถเชื่อมโยงกับกอดได้ เมื่อฝึกฝน การสั่นสะเทือนของเสียงนี้หรือการฝึกรับฟังเสียงสั่นสะเทือน โดยเฉพาะเสียงคำว่าโอม เราจะเข้าถึงได้ เราจะเข้าถึงและผ่านสามขั้นตอนของการพัฒนาของจิต ขั้นตอนลุก ขั้นตอนการเคลียร์ และขั้นตอนการเหนือโลก ในขั้นตอนลุก เราอาจจะปรารถนาความสุขทางวัตถุทุกประเภท หรือความสุขทางโลกก่อน แต่ในขณะนั้นเอง เมื่อเราฝึกไปถึงขั้นที่สอง เราจะพ้นจากมลทินทางวัตถุทั้งหมด เมื่อบุคคลอยู่ในขั้นตอนเหนือโลกแล้ว เขาจะบรรลุตำแหน่งที่ปรารถนามากที่สุด นั่นคือขั้นตอนของการรักพระเจ้า การเข้าถึงปรมาตมัน และการหลอมรวมกับพระเจ้าและรักไร้เงื่อนไข การสวดภาวนานั้นคือแก่นแท้ไม่ว่าจะพระนามไหน หากเราคิดว่าพระนามนั้นคือพระผู้สร้างและผู้สร้างสรรค์ ล้วนเป็นคนเดียวกันทั้งหมด อย่ายึดติดในชื่อและวิธีการปฏิบัติเข้าถึง เพราะสิ่งที่เข้าถึงพระเป็นเจ้าได้แท้จริงคือความรักต่อพระผู้สร้าง และความรักต่อพระเจ้าเท่านั้น เส้นทางเดียวเท่านั้นที่จะเข้ารวมกับพระผู้เป็นเจ้าได้ ไม่ใช่เราจะบอกว่ารักพระเจ้าจะเข้าไปรวมกับพระเจ้าได้นะ แต่เราจะต้องทำให้จิตของเราบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเหมือนตอนที่เราอาสามาตอนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แต่เราจะต้องบริสุทธิ์ภายในหรือมีแก่นคำสอนที่พระเจ้าได้บอกเอาไว้ในคัมภีร์พระเวท ในเส้นทางการปฏิบัติด้วยความรักต่อผู้อื่นและเปลี่ยนไปด้วยมนุษยธรรมต่อผู้อื่น รักศรัทธาและภักดีไปด้วยกัน และจงปฏิบัติหลักโยกต่างๆ นั่นแหละ การเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้า